คือมีเรื่องหนึ่งที่ผมไปเจอมาแล้วรู้สึกว่ามันเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับ มีคนบอกว่าเจงกิสข่านจักรพรรดินักรบที่เรารู้จักกันดีเรื่องความโหดเหี้ยมเนี่ย อาจจะเป็นนักรบเพื่อสิ่งแวดล้อมแบบไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อ ทฤษฎีที่ว่าการพิชิตโลกของพระองค์ทำให้โลกเย็นลงใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ฟังแล้วมันดูย้อนแย้งสุดๆเลยใช่ไหมครับ
เป็นแนวคิดที่ชวนให้หยุดคิดเลยล่ะค่ะ แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากสำหรับเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ว่าเหตุการณ์ใหญ่ ๆ ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เรา ไม่ว่าจะเป็นสงคราม หรือโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตคนไปเยอะๆ มันสามารถส่งผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศของโลกเราได้จริง ๆ หรือเปล่า
ใช่เลย วันนี้เราเลยจะมาลองชำแหละเรื่องนี้กันดูครับ ว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าสนุกๆ หรือว่ามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันก็มาจากหลายแหล่งเลยนะ ทั้งงานวิจัยที่ใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์ซับซ้อนๆ บันทึกประวัติศาสตร์เก่าแก่ ไปจนถึงการศึกษาแกนน้ำแข็ง
ก่อนที่เราจะรู้จักคำว่าปฏิวัติอุตสาหกรรมเสียอีกค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่ทำให้ทฤษฎีนี้มันน่าทึ่งกันก่อนเลย มีการประเมินกันว่าการรุกรานของจักรวรรดิมองโกในยุคเจงกิสข่านเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตไปประมาณ สี่สิบ ล้านคน
โห สี่สิบ ล้านคน
ใช่ครับ ซึ่งฟังดูโหดร้ายมาก แต่ผลที่ตามมาคือพื้นที่เกษตรกรรมกับเมืองต่างๆเนี่ยถูกทิ้งร้าง จนป่าไม้ได้ฟื้นตัวกลับคืนมาอย่างมหาศาล ว่ากันว่ามันดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นบรรยากาศไปได้ถึง เจ็ดร้อย ล้านตัน
เจ็ดร้อย ล้านตันนี่ไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆ เลยนะคะ ถ้าจะให้เทียบภาพง่ายๆ มันก็เท่ากับปริมาณคาร์บอนที่เกิดจากการใช้น้ำมันเบนซินทั่วโลกในปัจจุบัน เป็นเวลา หนึ่ง ปีเต็มๆ เลยนะ
โห หนึ่งปีเต็มๆเลยเหรอครับ นั่นมันเยอะมากนะ แล้วกลไกเบื้องหลังมันเป็นยังไงครับ ทำไมการที่คนหายไปถึงส่งผลได้ขนาดนั้น
คือจุดสำคัญทางวิทยาศาสตร์มันไม่ได้อยู่ที่การฆ่าโดยตรงหรอกค่ะ
อ้าวเหรอครับ
แต่มันอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินแบบฉับพลัน
การใช้ที่ดิน
ใช่ค่ะ ลองนึกตามนะคะ ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เราถางป่าเพื่อเปลี่ยนเป็นที่ทำกินใช่ไหมคะ
ครับ
การทำแบบนั้นมันก็เหมือนการปลดปล่อยคาร์บอนที่สะสมอยู่ในต้นไม้กับดินออกมา แต่พอเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คนหายไปจากพื้นที่นั้นกระทันหัน ที่ดินที่เคยเป็นไร่นาก็ถูกทิ้งร้าง ธรรมชาติก็จะเริ่มทวงคืนพื้นที่ของมัน ป่าไม้จะค่อยๆ งอกกลับขึ้นมาแล้วทำหน้าที่ตรงกันข้ามเลย
อ๋อ คือดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์กลับเข้าไปเก็บไว้แทน
ถูกต้องค่ะ กลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าแหล่งกักเก็บคาร์บอน หรือ carbon sink นั่นเอง
อ่า เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นการพลิกกลับของกระบวนการจากที่เราเคยปล่อยคาร์บอนจากการถางป่า ก็กลายเป็นว่าป่าที่งอกใหม่มาดูดกลับเข้าไป น่าสนใจมาก แต่เดี๋ยวนะครับ ถ้ามันตรงไปตรงมาขนาดนั้นจริง ๆ เรื่องมันก็น่าจะจบแล้วสิ แต่มันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เพราะพอมีคนเอาแนวคิดนี้ไปตรวจสอบอย่างจริงจังด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เรื่องราวมันก็พลิกไปอีกตลบเลย มีงานวิจัยชิ้นสำคัญมากในปี สองพันสิบเอ็ด ของทีมวิจัยที่นำโดยจูเลีย พอนแกรนส์ พวกเขาใช้แบบจำลองสภาพภูมิอากาศของโลก เพื่อย้อนกลับไปดูผลกระทบของเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งใหญ่ สี่ ครั้งในประวัติศาสตร์เลยนะ
สี่เหตุการณ์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือการรุกรานของมองโก การโรคระบาดในยุโรปหรือ Black Death การพิชิตทวีปอเมริกาของชาวยุโรป แล้วก็การล่มสลายของราชวงศ์หมิงในจีน
แล้วผลที่ได้เป็นยังไงครับ มันตรงกับตัวเลข เจ็ดร้อย ล้านตันที่ว่ามาตอนแรกหรือเปล่า
ผลที่ได้มันน่าประหลาดใจมากค่ะ เพราะงานวิจัยสรุปออกมาว่า ผลกระทบโดยรวมต่อระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศนั้น น้อยมากๆ
น้อยมาก
ใช่ค่ะ น้อยจนแทบจะไม่มีนัยยะสำคัญเลย ไม่มีเหตุการณ์ไหนเลยที่เปลี่ยนระดับ ซี โอ ทู ได้เกิน หนึ่ง ส่วนในล้านส่วน หรือ หนึ่ง พี พี เอ็ม
หนึ่ง พี พี เอ็ม
ซึ่งเป็นปริมาณที่น้อยเกินกว่าที่เราจะตรวจจับได้อย่างชัดเจนจากแกนน้ำแข็ง ซึ่งเป็นเหมือนเออบันทึกสภาพอากาศในอดีตของเราอะค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ผมตามไม่ทันแล้ว น้อยกว่า หนึ่ง พี พี เอ็ม จากตัวเลขผู้เสียชีวิต สี่สิบ ล้านคน กับคาร์บอน เจ็ดร้อย ล้านตันที่ฟังดูเยอะมาก ๆ เนี่ยนะครับ ทำไมพอเข้าไปอยู่ในแบบจำลองทางวิทยาศาสตร์แล้ว ผลมันถึงออกมาน้อยขนาดนั้นได้ล่ะครับ แบบจำลองมันมองข้ามอะไรไป หรือว่าตัวเลขตั้งต้นมันผิด
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นั่นแหละคือหัวใจของเรื่องนี้เลย เพราะการประเมินแบบง่ายๆ ตอนแรก มันมองข้ามปัจจัยสวนกลับที่ซับซ้อนไปอย่างน้อย สี่ ข้อใหญ่ ๆ เลย ข้อแรกที่เข้าใจง่ายที่สุดคือการฟื้นตัวที่ล่าช้าของป่าไม้
หมายความว่าป่ามันไม่ได้งอกกลับมาทันทีหลังคนตายใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ป่ามันไม่ใช่สวิตช์ไฟที่เราจะเปิดปุ๊บติดปั๊บได้ มันต้องใช้เวลาหลายสิบปี หรือเป็นร้อยปี กว่าที่ต้นไม้เล็ก ๆ จะเติบโตจนกลายเป็นป่าทึบที่สามารถกักเก็บคาร์บอนได้ในปริมาณมหาศาล
อืม จริงด้วย
ลองนึกถึงการลุกรานของมองโกที่กินเวลาเป็นร้อยปีสิคะ พื้นที่ที่ถูกทำลายในช่วงท้ายๆของยุคการพิชิต แทบจะไม่มีเวลาพอให้ป่าฟื้นตัวเพื่อดูดซับคาร์บอนได้ทันเลยด้วยซ้ำ
จริงด้วย มันเหมือนการลงทุนระยะยาว ต้นไม้ต้องใช้เวลานานกว่าจะให้ผลตอบแทนในการดูดซับคาร์บอนได้เต็มที่ โอเค ข้อนี้พอเข้าใจได้ครับ แล้วข้อต่อไปล่ะครับ
ข้อที่ สอง นี่แหละค่ะ ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ และมันขัดกับความรู้สึกของเรามาก ๆ นั่นคือเรื่องการหายใจของดินหรือ soil respiration
การหายใจของดิน เดี๋ยวนะครับ ดินหายใจด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่แบบเรานะ คือต้องเข้าใจว่าก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติ พื้นที่ป่ามันถูกถางไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แต่มันไม่ได้หายไปหมดเกลี้ยงนะ มันยังเหลือพวกซากพืช ซากต้นไม้ ตอไม้ รากไม้อยู่ในดิน ซึ่งซากเหล่านี้จะค่อยๆ ถูกจุลินทรีย์ย่อยสลาย และกระบวนการย่อยสลายนี้มันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาค่ะ
อ๋อ
แล้วมันเป็นกระบวนการที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายสิบปีเลย
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าตอนที่ป่าใหม่กำลังโตขึ้นมาเพื่อดูดคาร์บอน แต่ดินข้างใต้มันกลับปล่อยคาร์บอนจากซากต้นไม้เก่าๆออกมาแข่งกัน
ใช่เลยค่ะ
แล้วบางทียังปล่อยออกมาเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือจุดที่คนมักจะลืมนึกถึงสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ อย่างกาฬโรคที่ระบาดอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าปี ปริมาณคาร์บอนที่ถูกปล่อยออกมาจากการหายใจของดินเนี่ย มันมีปริมาณมากกว่าปริมาณคาร์บอนที่ป่าเกิดใหม่จะดูดซับเข้าไปได้เสียอีก
โอ้โห นี่มันพลิกความเข้าใจไปหมดเลยนะเนี่ย เท่ากับว่าในช่วงแรก ๆ หลังคนตาย พื้นที่นั้นแทนที่จะเป็นแหล่งดูดซับคาร์บอน กลับยังคงเป็นแหล่งปล่อยคาร์บอนสุทธิอยู่เหมือนเดิมเหรอครับ
ใช่ค่ะ แค่ในอัตราที่ช้าลงเท่านั้นเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมระยะเวลาของเหตุการณ์ถึงสำคัญมาก แล้วมันยังมีปัจจัยที่ สาม อีก คือการตอบสนองของแหล่งกักเก็บคาร์บอนทั่วโลก
อันนี้คือยังไงครับ
คือโลกของเรามันมีกลไกปรับสมดุลของมันอยู่ค่ะ ถ้าจู่ๆมีการดูดคาร์บอนออกจากชั้นบรรยากาศในที่แห่งหนึ่งอย่างรวดเร็ว มหาสมุทรและพื้นดินในส่วนอื่น ๆ ของโลกก็จะตอบสนองด้วยการปล่อยคาร์บอนที่มันเก็บไว้ออกมาบางส่วนเพื่อชดเชย คล้าย ๆ กับการพยายามรักษาสมดุลเอาไว้นะคะ
เหมือนโลกพยายามจะปรับตัวให้กลับสู่สภาวะปกติ แล้วปัจจัยสุดท้ายล่ะครับ
ปัจจัยสุดท้ายคือการปล่อยคาร์บอนที่เกิดขึ้นพร้อมกันในที่อื่นค่ะ
อ๋อ
ต้องไม่ลืมว่าโลกเรามันใหญ่มาก ในขณะที่ยุโรปกำลังล่มสลายเพราะกาฬโรค หรือจักรวรรดิมองโกกำลังบุกทำลายเมืองต่างๆ แต่อีกฟากหนึ่งของโลก ผู้คนก็ยังคงถางป่าทำไร่ไถนาต่อไปตามปกติ
การปล่อยคาร์บอนอย่างต่อเนื่องในที่อื่น ๆ มันก็เลยเข้ามาหักล้างผลกระทบจากการดูดซับคาร์บอนที่เกิดขึ้นไปเกือบหมด
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห พอฟังครบทั้ง สี่ ข้อแล้ว ทฤษฎีเจงกิสข่านนักรบสิ่งแวดล้อมนี่ดูจะสั่นคลอนไปเลยนะครับเนี่ย สรุปแล้วใน สี่ เหตุการณ์ที่ศึกษามานี่ ไม่มีอันไหนส่งผลอะไรเลยเหรอครับ
ก็ไม่ถึงกับไม่มีเลยค่ะ งานวิจัยพบว่ามีเพียงเหตุการณ์ที่ยาวนานและยิ่งใหญ่ที่สุดเท่านั้น ที่พอจะสร้างผลกระทบที่มองเห็นได้บ้าง นั่นคือการรุกรานของมองโกที่กินเวลาเกือบ ร้อยแปดสิบ ปี
ร้อยแปดสิบ ปี
ใช่ค่ะ มันใหญ่พอที่จะทำให้อัตราการเพิ่มขึ้นของคาร์บอนไดออกไซด์ทั่วโลกชะงักลงไปชั่วคราวได้ แต่มันก็ยังไม่สามารถทำให้ระดับ ซี โอ ทู โดยรวมลดลงอย่างมีนัยสำคัญได้อยู่ดีค่ะ
แค่ทำให้การเพิ่มมันหยุดไปแป๊บหนึ่ง แต่ไม่ได้ทำให้มันลดลง เพื่อให้เห็นภาพว่าการรุกรานของมองโกมันรุนแรงขนาดไหน ผมขอยกตัวอย่างการปิดล้อมเมืองนิชาปู ในเปอร์เซียปี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนั้นบุตรเขยของเจงกิสข่านถูกสังหารในการรบที่นั่น พอทัพมองโกยึดเมืองได้ก็เลยมีการล้างแค้นครั้งใหญ่ บันทึกทางประวัติศาสตร์บอกว่ามีการฆ่าล้างเมืองแบบ แม้แต่หาแมวก็ไม่เหลือรอด แล้วเอาหัวคนมาเรียงเป็นพีระมิด
โอ้โห
ประเมินกันว่ามีคนตายในเมืองเดียวเป็นแสนๆถึงกว่าล้านคนเลยครับ นี่แหละครับ คือกลไกที่ทำให้เกิดการลดลงของประชากรแบบฮวบฮาบ
ซึ่งความโหดร้ายและระยะเวลาที่ยาวนานเกือบสองศตวรรษนี่แหละค่ะ ที่ทำให้การรุกรานของมองโกกับอีกเหตุการณ์หนึ่ง คือการพิชิตทวีปอเมริกา ซึ่งยาวนานพอๆกัน เป็นสองเหตุการณ์เดียวที่ยาวนานพอจะเอาชนะผลกระทบจากการหายใจของดินได้
อ๋อ
และสร้างแหล่งกักเก็บคาร์บอนในระดับภูมิภาคได้จริง ๆ ส่วนเหตุการณ์ที่สั้นกว่าอย่างกาฬโรค หรือการล่มสลายของราชวงศ์หมิง มันสั้นเกินไป ผลกระทบจากการปล่อยคาร์บอนของดินเลยมีอิทธิพลมากกว่า
พอพูดถึงการพิชิตอเมริกา ผมก็นึกถึงอีกทฤษฎีหนึ่งที่ดังไม่แพ้กันเลย คือเรื่อง The Great Dying หรือการล่มสลายครั้งใหญ่ของประชากรพื้นเมืองในอเมริกา หลังชาวยุโรปเข้าไป มีคนบอกว่าการลดลงของ ซี โอ ทู ที่เห็นชัดๆ ในแกนน้ำแข็งช่วงปี หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย มาจากการที่คนพื้นเมืองตายไปเยอะมาก จนป่าฟื้นตัว เรื่องนี้มีความเป็นไปได้แค่ไหนครับ
ทฤษฎีนี้มันสอดคล้องกับผลการศึกษาที่ว่า นี่เป็นหนึ่งในสองเหตุการณ์ที่ยาวนานพอจะสร้างผลกระทบได้จริงค่ะ เพราะการมาถึงของชาวยุโรปไม่ได้นำมาแค่สงคราม แต่ยังนำโรคภัยไข้เจ็บที่คนพื้นเมืองไม่มีภูมิคุ้มกันด้วยด้วยทำให้ประชากรลดลงอย่างมหาศาล พื้นที่เกษตรกรรมที่เคยซับซ้อนและกว้างใหญ่ของอารยธรรมอย่างแอซเท็กหรืออินคา ก็ถูกทิ้งร้างและกลายเป็นป่าอีกครั้ง
ฟังดูเข้าเค้ามากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่งานวิจัยของพอลแกตส์ก็ยังคำนวณออกมาว่า ถึงแม้เหตุการณ์นี้จะยิ่งใหญ่แค่ไหน ผลกระทบต่อระดับ ซี โอ ทู ทั่วโลกก็ยังคงน้อยกว่า หนึ่ง พี พี เอ็ม อยู่ดี
ยังไงก็น้อยกว่า หนึ่ง พี พี เอ็ม
ใช่ค่ะ ซึ่งมันต่างกันคนละเรื่องกับระดับการลดลงที่วัดได้จากแกนน้ำแข็งบางชิ้นในช่วงเวลานั้น ที่ลดลงไปเกือบ สิบ พี พี เอ็ม เลยทีเดียว
ต่างกัน สิบ เท่าเลย ความแตกต่างที่มากขนาดนี้มันบอกอะไรเราครับ ถ้าไม่ใช่ฝีมือมนุษย์แล้วมันคืออะไรกันแน่
มันชี้ให้เห็นว่าน่าจะมีผู้เล่นที่ทรงพลังกว่ามนุษย์ในยุคนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าปัจจัยหลักน่าจะมาจากธรรมชาติเองมากกว่า เช่น การระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่ อย่างภูเขาไฟฮวยนาปูตินาในเปรูที่ระเบิดรุนแรงมากในปี หนึ่งพันหกร้อย
อ๋อ เถ้าภูเขาไฟมาไปบังแสงอาทิตย์
ใช่ค่ะ โลกก็เย็นลง หรืออาจจะเป็นความผันผวนของสภาพอากาศตามธรรมชาติที่เรียกว่ายุคน้ำแข็งน้อย หรือ Little Ice Age ซึ่งเป็นช่วงที่โลกเย็นลงอยู่แล้ว
สุดท้ายแล้วพลังของธรรมชาติก็ยังยิ่งใหญ่กว่าผลกระทบจากโศกนาฏกรรมของมนุษย์ในยุคนั้นอยู่ดี พอมาถึงตรงนี้เรื่องราวมันเหมือนจะสรุปได้แล้วนะครับว่าไอเดียเรื่องเจงกิสข่าน นักรบสิ่งแวดล้อม มันเป็นเรื่องที่เกินจริงไปหน่อย แต่มันยังมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจกว่านั้นอีก คือถ้าเราลองพลิกมุมมองล่ะครับ แทนที่จะมองว่าชาวมองโกส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมยังไง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสิ่งแวดล้อมเป็นฝ่ายสร้างชาวมองโกลขึ้นมา
นั่นเป็นมุมมองที่น่าทึ่งมากค่ะ และมันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมารองรับด้วยนะ มาจากงานศึกษาที่ไปวิเคราะห์วงปีของต้นไม้ในแถบเอเชียกลาง ซึ่งเป็นเหมือนไดอารี่บันทึกสภาพดินฟ้าอากาศย้อนหลังไปเป็นพันปีเลย
วงปีของต้นไม้
ใช่ค่ะ งานวิจัยนี้พบว่าช่วงที่จักรวรรดิมองโกลเริ่มรุ่งเรืองและแผ่ขยายอำนาจอย่างรวดเร็วที่สุด คือช่วงประมาณปี หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า มันเกิดขึ้นพร้อมกับช่วงเวลาที่ภูมิภาคเอเชียกลางมีสภาพอากาศอบอุ่นและชื้นผิดปกติอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
อบอุ่นและชื้นในทุ่งหญ้าสเตปที่ปกติจะแห้งแล้ง นั่นหมายถึงทุ่งหญ้าเขียวขจีอุดมสมบูรณ์แบบสุดๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือสภาวะที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับชาวมองโกล ซึ่งเป็นชนเผ่าเร่ร่อน ทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์มันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดี ที่หล่อเลี้ยงฝูงม้าและปศุสัตว์ขนาดมหึมาของพวกเขา ซึ่งม้าคือหัวใจสำคัญของกองทัพมองโกล
โอ้โห
ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนี้ อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขามีพลัง มีเสบียง และมีกำลังมาที่แข็งแกร่งพอที่จะขยายอำนาจออกไปได้อย่างรวดเร็ว
โอ้โห นี่มันเหมือนกับว่า ไม่ใช่แค่อัจฉริยภาพของเจงกิสข่านเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะโชคดีที่เจอเข้ากับสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยแบบสุดๆ ในช่วงเวลานั้นพอดี ธรรมชาติอาจจะเป็นผู้มอบพลังขับเคลื่อนให้พวกเขาสามารถเริ่มต้นการพิชิตโลกได้เลยนะเนี่ย
มันแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนและเป็นสองทิศทางระหว่างเรากับโลกใบนี้ค่ะ บางครั้งเราก็เป็นผู้กระทำ แต่บางครั้งเราก็ถูกกระทำโดยพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า
วันนี้เราเดินทางทางความคิดกันมาไกลมากเลยนะครับ จากตอนแรกที่เราตื่นเต้นกับแนวคิดนักรบผู้เป็นนักสิ่งแวดล้อมโดยบังเอิญ แล้วก็ไปเจอวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนเข้ามาหักล้างแนวคิดนั้นจนเกือบหมด แต่สุดท้ายก็มาจบที่มุมมองที่น่าทึ่งกว่าเดิมอีกว่า สภาพอากาศอาจจะเป็นผู้สร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ขึ้นมา
ข้อคิดสำคัญที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ แม้โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของมนุษย์จะทิ้งร่องรอยจางๆไว้ในวัฏจักรคาร์บอนของโลก แต่มันก็เล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับพลังของธรรมชาติโดยรวม
และถ้าจะให้ย้ำประเด็นทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญที่สุด
ก็คือผลกระทบของมนุษย์ต่อสภาพอากาศมันไม่ได้เพิ่งจะมาเริ่มในยุคที่เราเผาเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ แต่มันเริ่มมาตั้งแต่ขวานเล่มแรกที่โค่นต้นไม้เพื่อทำฟาร์มแล้ว การเข้าใจประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งแบบนี้มันสำคัญมากต่อการตัดสินใจเรื่องการใช้ที่ดินในปัจจุบันของเรา
จริงด้วยครับ แล้วมันก็มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ งานวิจัยสรุปชัดเจนว่าแม้แต่การพิชิตที่ยิ่งใหญ่และยาวนานของมองโก ก็ยังไม่สามารถหยุดการเพิ่มขึ้นของคาร์บอนโดยรวมที่เกิดจากการถางป่าในที่อื่นของโลกได้เลย มันเป็นแค่การสะดุดชั่วคราวมากๆเท่านั้นเอง
ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงแรงเฉื่อยอันทรงพลังในการขยายตัวและการใช้ทรัพยากรของมนุษยชาติ และมันก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญมากสำหรับยุคของเรา ว่าถ้าไม่ใช่ภัยพิบัติระดับโลก แล้วอะไรล่ะที่จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในการใช้ที่ดินของเราได้ มุมมองทางประวัติศาสตร์แบบนี้มันเปลี่ยนวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับทางออกในปัจจุบัน อย่างการปลูกป่าทดแทนบ้างไหมคะ มันอาจจะบอกเราว่า แค่การปลูกต้นไม้ในที่หนึ่ง อาจจะไม่พอ ถ้าเรายังทำลายอีกที่หนึ่งอยู่ก็ได้